หวานจุกจุก อิ่มจัดจัดกันไปอีกแล้วครับโอ้โห ขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆคอฟุตบอลครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการยังอยู่ในทิศทางที่ดีเสมอครับเมื่อวานนี้วางไว้สามเข้าวินเข้มๆกันไปถึงสองตัวครับส่วนใครที่อยู่ในบ้านครับซุปเปอร์ วี ไอ พี ครับตัวที่มั่นใจที่สุดตัวที่นัดกล้าการันตีให้ครับก็เดินทางเข้าเส้นชัยกันไปอีกแล้วสำหรับทางด้านของ Queen's Park Rangers เอาแบบนี้ดีกว่าครับพูดไปก็เหมือนไอ้นี่มันโม้หรือเปล่านะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่าครับนี่เลยครับ ตระกูล วี ไอ พี ครับเข้าวินกันไปทั้งสองตัวครับแล้วก็เมื่อวานนี้ผลงานของพี่ๆทีมงานของนัดชุดอัลบั้มสามเนี่ยโอ้โหเดินทางเข้าวินกันเนี่ยต้องบอกว่ากันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นคอฟุตบอลเหมือนกันครับแต่ถ้าท่านยังลงทุนแบบไม่ถูกต้องถูกหลักยังลงทุนแบบหว่านแห ลงทุนแล้วไม่เห็นผลกำไรครับก็เปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวกันเข้ามาในบ้านของนัทได้เลยครับจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆจากนัทและพี่ๆทีมงานครับรวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยที่พี่ๆทุกท่านเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เปิดใจอยากให้รีบเปิดใจคำว่าเปิดใจตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนครับและในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับเท่าที่ไล่เลียงจากโปรแกรมฟุตบอลไล่เลียงจากการประกบคู่วันนี้ก็ยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมโดยเฉพาะศึกฟุตบอลคาราบาวครับครับที่อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของนิวคาสเซิลและก็ยังมีอีกสองคู่รวมเป็นทั้งหมดสามคู่ครับที่นัดชอบเสียเหลือเกินในค่ำคืนวันนี้หยิบยกให้พี่ๆหน้าช่องทุกท่านครับเอาไปเน้นใส่หนักๆกันชอบตัวไหนเหมือนกันก็ตามมาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้จะเป็นคู่ไหนและเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างไม่ต้องเสียเวลาพร้อมแล้วไปลุยกันครับ เกมคู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวครับครับเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ก่อนเกมจะเริ่มครับเป็นเจ้าบ้านครับอย่างอาร์เซนอลที่ถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับอาร์เซนอลต้องคว้าชัยได้เท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้มองจากแนวต้านต่างๆครับเข้าไปดูขุมกำลังไปดูฟอร์มภาพรวมคู่นี้เนี่ยนัดเชื่อว่าหลายๆคนครับเลือกมองอาร์เซนอลก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่สำหรับวันนี้ครับนัดขออนุญาตวัดใจครับกัดฟันเชียร์ฟุตบอลสองหน้าอย่างทางด้านของนิวคาสเซิลครับคู่นี้ครับผลงานของทั้งสองทีมต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่เข้าฝักเข้าฝามาตรฐานทีมดีด้วยกันทั้งคู่ครับอาร์เซนอลเองให้เกมสุดจากทุกรายการก็ผลงานยอดเยี่ยมเก็บชัยสี่เสมอหนึ่งนิวคาสเซิลก็เช่นเดียวกันครับให้เกมสุดจากทุกรายการเขาเก็บชัยรัวๆถึงห้าเกมติดๆวันนี้ นิวคาสเซิลเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับและถ้ามองจากภาพรวมลึกๆจริงๆขุมกำลังก็ดูเป็นรองแต่วันนี้เนี่ยนะเชื่อว่าอาร์เซนอลเองครับน่าจะมีการผสมผสานตัวนักเตะอย่างแน่นอนเพราะว่าเกมในลีกเองก็สำคัญวันนี้แนวต้านอาจจะเอ็นเอียงครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเองครับแต่นะเชื่อว่านิวคาสเซิลวันนี้บุกมาครับมีโอกาสไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยเอาจริงๆคู่นี้เนี่ยเลือกรองนิวคาสเซิลครับได้ถึงหนึ่งช่วงตัวด้วยซ้ำไปแต่ถ้าใครไม่ชอบในเรื่องของน้ำจะวัดใจลอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ครับนัดมองว่าคู่นี้มุมเสมอมีโอกาสเป็นไปได้สำหรับนัดวันนี้ขอเลือกเชียร์นิวคาสเซิลครับส่วนคู่ที่สองครับเราจะมองกันที่สเปนครับครับเป็นทีมจาก ดี สอง จากสเปนอย่างเอลเดเซ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมจาก ดี หนึ่ง อย่างบาเลนเซียคู่นี้ครับนัดแนะนำครับมองจากแนวต้านมองจากกระแสต่างๆแล้ววันนี้นะครับนัดแนะนำเลือกเชียร์ทางด้านผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียครับผลงานแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับไปดูภาพรวมของผลงานทั้งสองทีมได้เลยแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่น่าชอบคือยังคงมีความเชื่อครับว่าเกรดบอลจากบาเลนเซียทีมจากดิวิชั่นหนึ่งของสเปนเนี่ยยังไงก็ยังอยู่ดีกว่าครับวันนี้เนี่ยบาเลนเซียเองไม่ชนะใครมาห้าเกมติดกับเงื่อนไขวันนี้บุกมาต้องคว้าชัยให้ได้เท่านั้นเอาจริงๆคู่นี้จะมองบาเลนเซียครับที่ ศูนย์สองห้า หรือปอปาตากลมก็ได้วันนี้เต็มที่คือเสมอไม่แพ้แต่หากมองหาผู้ชนะยังคงเชื่อว่าเป็นทางด้านของบาเลนเซียเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ขอวัดใจบาเลนเซียครับมีโอกาสบุกไปคว้าชัยครับและปิดท้ายคู่สุดท้ายครับเป็นโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่หนึ่งในลีกวันนี้เปิดบ้านเจออันดับที่สองอย่างปอร์โต้ครับคู่นี้จะเตะสนามกลางเงื่อนไขวันนี้เสมอไหนเสมอกันครับสำหรับนัดนัดมองว่าคู่นี้หลายๆคนอาจจะเลือกมองเจ้าบ้านอย่างลิสบอนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยลิสบอนเนี่ยอันดับคะแนนในลีกก็ดูดีกว่าแต่สำหรับคู่นี้ครับแนวทางของนัดนัดแนะนำครับเชียร์ทางด้านผู้มาเยือนอย่างปอโต้ได้เลยครับคู่นี้เอาจริงๆครับถ้าเป็นในเรื่องของเกรดบอลหรือมาตรฐานตอนนี้นัดมองว่าใกล้เคียงแต่ความสม่ำเสมอครับนัดให้ผู้มาเยือนอย่างปอโต้เจ้าบ้านอย่างลิสบอนเองในลีกเนี่ยห้าเกมยังมีสะดุดเสมอชนะสลับกันไปแต่ปอโต้เองนาทีนี้เนี่ยความสม่ำเสมอนัดให้ปอโต้เก็บชัยรัวๆมาสี่เกมติดวันนี้เจอกันสนามกลางด้วยครับนัดมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยวัดใจครับปอโต้วันนี้บุกมาไม่แพ้ใครจะมองที่เงื่อนไขเสมอไหนเสมอกันก็ได้หรือใครจะเลือกรองปอโต้ที่ปอปาตากลมก็ได้ครับวันนี้ปอโต้ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เชียร์ปอโต้ได้เลยครับค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับหน้าช่องนัดนัดแนะนำเลือกเชียร์นิวคาสเซิลบาเลนเซียและปอโต้ครับส่วนใครอยากรู้ว่าตัวไหนนัดมั่นใจที่สุดครับก็เปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปเขียวได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเฮงๆปังๆครับและเจอเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ